สวัสดีครับ พบกับผมปัญญาปทูนะฮะ วันนี้ก็ part 2นะครับผมสำหรับ ตามติดชีวิตปลาทูนะครับผมจุติตอนที่ยังไม่พร้อมเนาะ ตอนนี้ก็กำลัง ลุยด่านแบบรัวๆฮะ ก็มาดูที่หน้าสัตว์เลี้ยงก่อนครับ หน้าสัตว์เลี้ยง ตอนนี้เลเวล36 เองนะฮะ หลังจากจุติมา 2 วันแล้วเลเวลแม่งแทบไม่กระดิกเลยครับผม ก็ นี่ครับ เมนูสำรวจกับต่อสู้นะฮะ ก็ถ้าเกิดเราเอา Angeling ใส่ไว้ใน สำรวจ ก็ใส่ได้นะครับผมเนี่ยใส่ได้ทั้งสำรวจทั้งต่อสู้เลย ก็จะเพิ่ม ก็จะได้ค่าตามที่มันได้เหมือนเดิมเลยครับ แต่ผมใส่แจ็คไว้ฮะ แล้วดูนี่ฮะ มันมีช่องให้ใส่อีก2ตัวครับผม เพื่อใช้ในการวิ่งเก็บเลเวลฮะ เก็บเลเวล ไอ ตัวเนี้ย มันจะมีเก็บเลเวลหน้าเลเวลหลังใช่ไหม นั่นแหละ ก็คือ ผมมีตัวเดียวไง มันทำให้ผมอ่ะเสียเปล่าไป2ตำแหน่งเลย เพราะว่ามันไม่สามารถหามาใส่ได้เนาะ แล้วก็ skill ครับ skill นี่ขาดแคลนมากๆเลยฮะ คือผ่านด่านยากมากเลยครับตอนนี้ยากจริงๆ มาดูกันครับ นี่ครับ บอสมี2ตัว รวมเลือดบอส 250,000 ฮะ แต่ว่าเลือดผมมีอยู่แค่ 14,000 ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าไอ้เจ้าแองเจลิงของผมมันเลือดเท่าไหร่ เดี๋ยวดูก่อน นี่ฮะแองเจลิงเลือดมัน 45,000 เองครับ คือเลือดน้อยกว่าบอสด่านอ่ะ5เท่า มันทำให้บางด่านอ่ะติดนานมากเลยครับ ตอนที่มีตัวเดียวอย่างเงี้ย เพราะว่ามันไอตัวสัตว์เลี้ยงเราอ่ะมันไม่มี skill ต่อสู้ skill ช่วยใช่ไหม มันทำให้ติดด่านนาน แล้วก็2เลยครับคือ ไอ้ค่าหลอมอ่ะแทนที่เราจะหลอมเอาอุปกรณ์ของเราเองใช่ไหม เรากลับต้องเอาค่าหลอมมาเอาเนี่ย อุปกรณ์ของสัตว์เลี้ยงอ่ะ เพื่อให้สัตว์เลี้ยงมันเก่งแทนที่เราจะเอามา ของเราเองอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นแบบ ตัวเราก็พัฒนาช้า สัตว์เลี้ยงถ้าไม่พัฒนามัน แม่งก็ตายก่อนครับตายก่อนที่นี่อีก ตายก่อนที่จะผ่านด่านเนาะพอสัตว์เลี้ยงตาย ก่อนผ่านด่านก็ เสร็จเลยฮะเพราะว่าตัวหลักอะตัวเราเองอะ เลือดค่อนข้างน้อยน้อยมากๆเลย เหมือนมันต้องเอาสัตว์มาเป็นตัวแท้งแน่นอนนะครับ เอาเน็ตหลุด เดี๋ยวก็รอแป๊บละกันครับ โอเคครับมาต่อนะครับ เมื่อกี้ก็หลุดนะฮะ ก็ อย่างที่ผมบอกอะครับ ผมว่าการผ่านด่านอะมันต้องพึ่งพาสัตว์เลี้ยงสูงมากๆครับ เพราะว่า ไอ้เจ้า HP ของตัวหลักเราอะมันค่อนข้างจะน้อย คือมันน้อยแบบ มันน้อยกว่าเป็น10เท่าอะฮะ มันน้อยกว่า เนี่ยดูได้เลยครับ คือ HP ตอนเนี้ย 14,000 แต่ว่าของที่ของบอสอะ2ตัวรวมกันอยู่ที่ 250,000 แล้วก็สัตว์เลี้ยงอยู่ที่ 50,000 คือมันไม่รู้จะพูดยังไงฮะ เพราะว่าตอนจุแบบยังไม่พร้อมอย่างเงี้ย มันทำให้ เจ้าตัวสัตว์เลี้ยงที่ใช้ในการผ่านด่านอ่ะ มันแบบ มันผ่านด่านค่อนข้างยากอะครับ แล้วมันก็ค่อนข้างชวนหงุดหงิดพอสมควรเลยฮะ เนี่ยฮะ อันนี้ก็เพิ่งจะไหลมา เพราะว่าติดด่าน 70 นิดๆมาวันหนึ่งแล้วฮะ แล้วก็เพิ่งจะไหล อ้าวเน็ตมีปัญหาอีกแล้ว แล้วก็มาดูที่ค้างไว้ครั้งที่แล้วเนาะ ที่ quest ที่มันเป็นรูปไอเนี่ย รูปอะไรเอ่ยอ่ะ มันคือ quest อะไร มันคือ quest อันนี้นะ เนี่ย ถ้าเกิดเราท้าทายไปอ่ะ ถ้าเราใส่ตัวบอสเราไปใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นตัวบอสอะไรก็ตามอะครับ อย่างผมใส่มายาไปครับ มายาก็จะเจอกับมายา แล้วก็จะได้ชิปมายานะฮะ ก็คือใส่ตัวอะไรไปก็จะได้ชิปตัวนั้นนะครับ แล้วก็ คร่าวๆก็มี น่าจะมีประมาณนี้ฮะสำหรับการที่แบบ มันผ่านด่านค่อนข้างยาก เพราะว่ามัน skill ก็ไม่พร้อมสัตว์เลี้ยงก็ไม่พร้อมอย่างเงี้ย มันทำให้แบบ กว่าจะไปได้แต่ละเลเวลมันค่อนข้างยากมากเลยฮะ เดี๋ยวลองมาดูอีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ part 3เนาะ ว่าจะเป็นยังไงต่อ ก็คงจะเป็นอีกสักวันสองวันนะฮะ มาดูครับ ตอนนี้ skill ก็ใส่เป็นเบอร์ full เบิล triple นะฮะ เห็นไหมครับ สัตว์เลี้ยง ไอเจลิงแม่งโดนทีเดียว ลาโลกเลยครับ แล้วก็ตัวเราอ่ะ มันตีมดตัวเล็ก มันไม่ได้ตีวิตาตาเงี้ย คือ มัน stun ไม่ได้เงี้ย แทนที่มันจะ stun วิตาตาใช่ไหม ไอเนี่ย charge attack อะแม่ง stun มดตัวเล็กครับ เนี่ย แล้วจะผ่านยังไงอะ ก็ผ่านไม่ได้ฮะเพราะว่า อย่างว่ามันต้องมีไอ้สี่สัตว์เทพเพื่อมาเปิด skill แน่นอนนะ ด่านแรกๆด่านหลังๆอะไรเงี้ย ก็ลำบากลำบากจริงๆก็ถ้าเกิดใครยังไม่พร้อมแนะนำฮะ อย่าเพิ่งจุไปเลย ก็รอพร้อมก่อนดีกว่าแล้วค่อยจุครับผมก็คลิปนี้ก็สั้นๆเท่านี้ฮะ แล้วเจอกัน part ต่อไปครับผมสวัสดีครับ